พบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในตลาดอสังหาริมทรัพย์ YOOHOO แอปพลิเคชันบนมือถือใหม่ล่าสุด ที่จะช่วยให้ทุกเรื่องอสังหา ตั้งแต่ซื้อ ขาย เช่า ปล่อยเช่า กลายเป็นเรื่องง่ายแค่ปลายนิ้ว การหาบ้านก็เปรียบเสมือนการหาคู่ ที่ทุกคนล้วนมีสเปคในฝัน แต่ด้วยปริมาณข้อมูลที่มีอยู่มากมายบนโลกออนไลน์ทำให้ยากต่อการแยกแยะว่าข้อมูลเหล่านั้นเป็นข้อมูลที่อัปเดตหรือไม่ หรือเป็นข้อมูลเท็จจริงมากน้อยแค่ไหน สิ่งเหล่านี้ได้สร้างความปวดหัวและเสียเวลาให้กับทุกคนที่มีบทบาทในวงการอสังหาริมทรัพย์ จนเกิดความเข้าใจผิด หรืออาจทำให้ไม่สามารถเข้าถึงสิ่งที่ต้องการได้ ส่งผลให้ผู้คนจำนวนมากพลาดโอกาสในการพบบ้านในฝัน ทั้งๆที่เขาเหล่านั้นมีความพร้อมที่จะซื้อ YOOHOO ได้พัฒนาแอปพลิเคชันที่มาพร้อมเทคโนโลยี ที่จะช่วยค้นหาอสังหาริมทรัพย์ที่คุณต้องการ โดยมี AI ช่วยคัดกรองทำให้ข้อมูลที่คุณได้รับเป็นข้อมูลที่ถูกต้องและอัปเดต ซึ่งนอกจากนี้ความอัจฉริยะของ YOOHOO ยังสามารถเรียนรู้พฤติกรรมการใช้งาน เพื่อค้นหาผลลัพธ์ที่คล้ายคลึงกับสิ่งที่คุณต้องการมากที่สุดอีกด้วย YOOHOO จะช่วยให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้น เพราะคุณจะเหมือนมีผู้ช่วยในการจัดการอสังหาริมทรัพย์แบบดิจิทัล โดยใช้เพียงโทรศัพท์มือถือกับปลายนิ้วของคุณไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตาม เพียงแค่ค้นหา สไลด์ เลือกอสังหาริมทรัพย์ที่คุณคิดว่าใช่ YOOHOO จะช่วยจนกว่าคุณจะพบอสังหาริมทรัพย์ที่คุณถูกใจ ในโลกแห่งเทคโนโลยี ถึงเวลาแล้วที่ YOOHOO จะเชื่อมโยงคุณ เพื่อให้การเข้าถึงโลกของอสังหาริมทรัพย์เป็นเรื่องที่ง่ายกว่าที่เคย